มงคลที่สี่ อยู่ในถิ่นที่เหมาะสม ต้นโพต้นไทรหากปลูกไว้ในกระถางถึงจะไม่ตาย ก็ต้องกลายเป็นไม้แคะแก่น แต่ถ้านำไปปลูกใน ที่ดินดี มีบริเวณกว้างขวางท่าน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ ก็โตวันโตคืนกลายเป็นต้นไม้ใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขาเต็มที่เช่นกัน คนเราหากตกอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เลวถึงจะมีความรู้ความสามารถก็ยากที่จะเอาดีได้ แต่ถ้าอยู่ในถิ่นที่เหมาะสมแล้ว ก็สามารถสร้างความเจริญก้าวหน้าได้โดยง่าย ถิ่นที่เหมาะสมหมายถึงอย่างไร ถิ่นที่เหมาะสมหมายถึงถิ่นที่สิ่งแวดล้อมดี ไม่เป็นพิษเป็นภัยแก่สุขภาพกายและใจยิ่งกว่านั้น ยังสนับสนุนให้ผู้อาศัยสามารถประกอบ กิจการงานในหน้าที่อันเป็นสัมมาอาชีพ ให้เจริญก้าวหน้าได้โดยง่ายและสร้าง สมคุณงามความดีได้เต็มที่ ถิ่นที่เหมาะสมมีความหมายกว้างครอบคลุมถึงถิ่นที่อยู่ทุกระดับเช่น บ้านที่เราอาศัย โรงเรียนที่เราเรียนสถานที่ที่เราทำงาน หมู่บ้านชุมชนที่เราอยู่ ตำบลที่เราตั้งหลักฐานอำเภอจังหวัดประเทศ ทวีปเป็นต้น วิธีอยู่ในถิ่นที่เหมาะสมหนึ่งเลือกที่อยู่ที่เหมาะสม เราควรแสวงหาถิ่นที่เหมาะสมอยู่อาศัยให้ได้จึงจะเจริญเช่น แสวงหาโรงเรียนดีๆที่ทำงานดีๆทำเลปลูกบ้านดีๆจะบวชก็หาวัดดีบวช สอง พัฒนาที่อยู่ที่ทำงานให้เป็นถิ่นที่เหมาะสม ไม่ว่าเราจะไปอยู่ที่ใดก็ตาม ต้องพัฒนาพยายามพัฒนาถิ่นที่เราอยู่ให้เป็นถิ่นที่เหมาะสมอย่างเต็มความสามารถ ไม่ว่าจะเป็นบ้านที่เราอาศัยอยู่สถานที่ที่เราทำงาน หรือชุมชนที่เราอยู่อาศัยก็ตาม โดยยึดหลักเกณฑ์การพัฒนาให้เป็นถิ่นที่เหมาะสมดังนี้ ลักษณะของถิ่นที่เหมาะสมหนึ่ง อาวาสเป็นที่สบายหมายถึงเป็นที่ที่มีสภาพทางภูมิศาสตร์ดีเช่นถ้าเป็นบ้านก็ต้องให้มีต้นไม้ร่มรื่นน้ำไฟสะดวกถ้าเป็นโรงเรียนก็ต้องมีสุขลักษณะดีมีอากาศถ่ายเทสะดวกไม่มีเสียงอึกทึกคึกโครมมีบริเวณกว้างขวางมีสนาม กีฬาถ้าเป็นที่ตั้งร้านค้าก็ต้องเป็นบริเวณที่อยู่ในย่านชุมชน การคมนาคมที่สะดวกถ้าเป็นจังหวัดหรือภาค ก็ต้องเป็นบริเวณที่มีสภาพภูมิศาสตร์ดีเช่น ไม่ลุ่มไม่ดอนเกินไป ไม่หนาวไม่ร้อนจนเกินไปเป็นต้น สอง อาหารเป็นที่สบาย หมายถึงเป็นที่บริเวณที่สามารถจัดหาอาหารได้สะดวกเช่น อยู่ใกล้ตลาดหรือบริเวณที่มีการเกษตรกรรม สามารถผลิตอาหารได้เองอย่างพอเพียง และเป็นที่ที่สามารถประกอบธุรกิจการงานหารายได้เลี้ยงตนเองและครอบครัวได้ดี สาม บุคคลเป็นที่สบายหมายถึงบริเวณที่อยู่นั้นต้องไม่มีนักเลงอันธพาลโจรผู้ร้ายไม่ชุกชุม คนส่วนใหญ่ในละแวกนั้นเป็นคนดีมีศีลธรรม มีวินัยใฝ่หาความก้าวหน้า สี่ ธรรมะเป็นที่สบาย หมายถึง ความดีงามความเหมาะสมในสองลักษณะคือ ในทางโลกหมายถึงในถิ่นนั้นมีโรงเรียน สถานศึกษาสำหรับให้ความรู้ได้อย่างดี ตลอดจนมีหลักการปกครอง การบริหารราชการเมืองการเมืองที่ดีอีกด้วย ในทางธรรมหมายถึง ในถิ่นนั้นมีพระภิกษุหรือฆราวาสผู้รู้ธรรมเป็นบัณฑิต สามารถให้การอบรมสั่งสอนศีลธรรมได้เป็นอย่างดี หรือถิ่นที่พระพุทธศาสนาแผ่ไปถึงสามารถให้ทานรักษาศีลฟังเทศน์ทำสมาธิภาวนาได้เป็นนิจ ลำดับความสำคัญของปัจจัยสี่ประการ องค์ประกอบของถิ่นที่เหมาะสมดังได้กล่าวมาแล้วทั้งสี่ประการ จัดเรียงลำดับความสำคัญได้ดังนี้ ธรรมะเป็นที่สบายสำคัญอันดับหนึ่ง บุคคลเป็นที่สบายอันดับสำคัญอันดับสอง อาหารเป็นที่สบายสำคัญอันดับสาม อาวาสเป็นที่สบายอันดับสำคัญอันดับสี่ ถึงแม้อาวาสจะไม่เป็นที่สบาย แต่ถ้ามีอาหารอุดมสมบูรณ์ก็ยังพออยู่ได้ หรือถ้าอาวาสและอาหารไม่เป็นที่สบาย แต่บุคคลเป็นที่สบายแล้วก็จะสามารถปรับปรุงอาหารและอาวาสให้เป็นที่สบายได้ แต่บุคคลจะเป็นที่สบายได้ก็ต้องมีธรรมะเป็นที่สบายอยู่ในจิตใจเสียก่อน ตัวอย่างเช่นประเทศญี่ปุ่นเป็นพื้นที่เป็นเกาะมีภัยธรรมชาติจากลมพายุแผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิดอยู่บ่อยๆ พื้นที่ก็น้อย ก็คืออาวาสไม่เป็นที่สบาย อาหารการกินก็ไม่เพียงพอเลี้ยงตัวเองอาหารไม่เป็นที่สบาย แต่เนื่องจากประชากรเขามีประสิทธิภาพขยันขันแข็ง มีวินัยใฝ่หาความก้าวหน้า คือบุคคลเป็นที่สบาย และมีหลักในการปกครองประเทศที่ดีมีความรักชาติ คือธรรมะในทางโลกเป็นที่สบาย จึงเป็นผลให้ประเทศญี่ปุ่นพัฒนาเจริญรุ่งเรือง จนเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจของโลกได้ ส่วนประเทศไทยมีสภาพภูมิศาสตร์ที่ดีเยี่ยม ไม่มีภัยธรรมชาติที่รุนแรง คืออาวาสเป็นที่สบาย อาหารการกินอุดมสมบูรณ์ คืออาหารเป็นที่สบาย แต่ก็ยังที่ยังขาดอยู่คือคนของเรายังขาดวินัย ยังมีความมานะภาคเพียรไม่เพียงพอ คือบุคคลไม่เป็นที่สบาย แม้เราชาวไทยจะมีพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ แต่ทว่า เรายังเห็นแก่ความสะดวกสบายส่วนตัวอยู่มาก นำพระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาประพฤติปฏิบัติเพียงบางส่วน เช่น มีน้ำใจ มีเมตตา แต่ขาดความภาคเพียรและวินัย ก็คือธรรมะเป็นที่สบายแต่บุคคลบ่สบาย ทำให้แม้ประเทศไทยจะน่าอยู่กว่าหลายๆประเทศ ผู้คนมีความเอื้อเฟื้อต่อกัน แต่ความเจริญของเรายังล้าหลังประเทศอื่นอยู่ ดังนั้น ถ้าพวกเราร่วมใจกันพัฒนาตนเองให้เป็นคนดี มีระเบียบวินัย มีความขยันขันแข็งใฝ่หาความก้าวหน้า ด้วยนำหลักธรรมในพระพุทธศาสนานำมาประพฤติปฏิบัติ ก็เป็นที่หวังได้ว่าชาติไทยของเราจะมีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ทัดเทียมอารยประเทศทั้งหลายได้ในอนาคตอันใกล้นี้ ข้อเตือนใจในหลายๆประเทศมีความเจริญรุ่งเรืองทางด้านวัตถุมาก ประชาชนได้รับความสะดวกสบายในเรื่อง เครื่องอุปโภคบริโภคหางานทำได้ง่าย เก็บเงินทองได้มาก ดูๆแล้วน่าจะไปอยู่อาศัยมาก แต่เมื่อพิจารณาอีกที อาจจะคิดได้ว่าอย่าอยู่เลย เพราะธรรมะไม่เป็นที่สบาย โอกาสที่ผู้อยู่ผู้อยู่อาศัยจะสร้างความก้าวหน้าทางใจ โอกาสที่จะสร้างบุญบารมีมีน้อย ลองคิดดู คนอยู่ในประเทศเหล่านั้น ตื่นเช้าขึ้นมาก็นึกถึงแต่งาน ไม่เคยได้เวลาหรือมีโอกาสนึกถึงการทำบุญให้ทานการรักษาศีล หรือการทำสมาธิภาวนาเลย หรือบางครั้งนึกถึงแต่ก็ไม่มีใครแนะนำให้ ดังนั้น ถึงมีชีวิตอยู่ก็เหมือนคนที่ตายแล้ว คือตายไปแล้วจากคุณงามความดี ในประเทศไทยเราแม้ความเจริญทางด้านวัตถุอาจจะยังล้าหลัง แต่ด้านธรรมะยังเจริญอยู่มาก เรายังมีโอกาสให้ทาน รักษาศีล เจริญสมาธิภาวนาได้เต็มที่ มีโอกาสสร้างบุญได้ยิ่งให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปได้ วิธีทำบ้านให้น่าอยู่ หนึ่ง ดูแลบ้านให้สะอาดเป็นระเบียบมีทางถ่ายเทอากาศได้สะดวก สอง เลือกซื้อเลือกทำอาหารให้ถูกหลักอนามัย เป็นแม่บ้านก็ต้องหัดทำอาหารให้เป็น สาม จูงใจคนในบ้านให้มีความเคารพซึ่งกันและกัน ละเว้นอบายมุขมีความขยันหมั่นเพียร มีน้ำใจต่อกัน โดยเริ่มปรับปรุงที่ตัวเราเองให้ดีก่อนแล้วจึงชักชวนให้ผู้อื่นให้ปฏิบัติตาม สี่ ชักนำกันไปทำ ไปวัดทำบุญรักษาศีลฟังเทศน์ฝึกสมาธิเป็นประจำ จัดบ้านให้มีอุปกรณ์เครื่องเสริมสร้างทางใจเช่นมีหนังสือธรรมะ มีห้องพระหรือหิ้งพระ กำจัดภาพและหนังสือที่ไม่เหมาะสมออกไปให้หมดเช่นภาพหรือหนังสือลามกเป็นต้น และชักชวนกันสวดมนต์เจริญสมาธิภาวนาที่บ้านอย่างสม่ำเสมอด้วย อานิสงส์การอยู่ในถิ่นที่เหมาะสม หนึ่ง ทำให้ได้รับความสุขกายสุขใจเต็มที่ สอง ทำให้ได้รับความเจริญก้าวหน้าทั้งทางโลกและทางธรรม สาม ทำให้มีโอกาสบำเพ็ญบุญเต็มที่ทั้งทานศีลภาวนา สี่ ทำให้ได้รู้ลาภอันประเสริฐคือได้ละความศรัทธาในพระรัตนตรัย ห้า ทำให้ได้ฟังธรรมอันประเสริฐคือได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้า หก ห้า ทำให้ได้รู้พระสัทธรรมคือได้ศึกษาธรรมะ เจ็ด ทำให้ได้การเห็นอันประเสริฐคือได้เห็นพระรัตนตรัย แปด ทำให้ได้การศึกษาอันประเสริฐ คือได้ศึกษาศีลสมาธิปัญญา เก้า ทำให้ได้การบำรุงอันประเสริฐ คือได้บำรุงพระพุทธศาสนา สิบ ทำให้ได้การระลึกอันประเสริฐคือใจระลึกผูกพันอยู่กับพระรัตนตรัย สิบเอ็ด ทำให้ได้นิสัยไม่ประมาท โดยดูตัวอย่างจากผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลาย สิบสอง ทำให้ได้ที่พึ่งอันสูงสุดคือพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ และสิบสามข้อสุดท้ายทำให้ได้อริยทรัพย์ คือหนทางสู่พระนิพพาน เจริญธรรมเจริญปัญญาขอเจริญพร